สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามน้องๆนะครับที่แชทเข้ามาถามว่า ผมใช้อุปกรณ์อะไรในการถ่ายวิดีโอนะครับด้านนอกนะครับ สำหรับเวลาขับมอไซค์เนี่ย ที่เห็นภาพเวลาผมขี่รถมอไซค์นะครับก็จะเป็น GoPro สี่ Session นะครับคือมันไม่ได้แพงอะไรหรอกนะครับแต่ว่าคุณภาพของมันเนี่ย ใช้ได้เลยในการอัปโหลด ความคมชัดในปัจจุบันนะครับก็คือ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ YouTube Facebook ประมาณนี้แหละฮะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะแตกต่าง กับตัว GoPro สิบ ที่ผมใช้นะครับตัวนี้จะติดหมวกนะครับเพราะว่ามันเบาผมชอบนะครับเวลาติดหมวกนานๆเนี่ย น้ำหนักมีผลนะครับแล้วก็ความปราดเปรียวของมันเองเนี่ย ถือว่าชอบเลยนะครับก็ยังใช้อยู่ตัวนี้นะครับ GoPro สี่ Session นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่จะมาเปรียบเทียบกันวันนี้นะครับก็จะเป็น GoPro สิบ นะครับ สิบ Black นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมจะเอาไว้ถ่ายเดิน vlog นะครับแล้วก็เวลา พูดคุยกับเพื่อนๆหรือว่าเก็บ เสียงเนี่ยครับ ตัวเนี้ยเก็บเสียงดีนะครับ สังเกตดูคลิปที่ผมถ่ายจากมือถือนะจะติดไวเลส นะครับ บางทีมันไม่ทันนะครับเพราะว่าปกติ ถ้ากว่าจะแต่งตัวเตรียมตัวนะครับในการ ทำคลิปเนี่ยมันจะต้องติดอะไรเยอะแยะนะครับ ทั้งไวเลสไมค์แล้วก็เซตมือถือเนี่ยมันช้าแต่ถ้าว่าเดิน vlog อ่ะตัวเนี้ย เก็บเสียงดีมาก คือย่านเสียงที่มันเก็บมาเนี่ย โอเคเลยครับไม่ต้องแต่งไม่ต้องทำอะไรมากเลยคือดูดเสียงดีมากๆยืนคุยอย่างเงี้ย ได้เลยนะครับไม่ต้องมาเอาไมค์ไปยื่นให้กับเพื่อนหรือว่าอะไรเงี้ยไม่ต้องคือ ได้เลยจ่อได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าภาพมันเป็นยังไงเดี๋ยวถ่ายเนี่ยตอนเนี้ยเวลาตอนนี้กี่โมงแป๊บนึง อ่าหกโมงหกโมงเย็นภาพตอนหกโมงเย็นจะเป็นยังไงนะครับแต่วิดีโอกล้องที่ผมใช้ถ่ายอยู่ตอนเนี้ย อัดอยู่ตอนเนี้ยนะ คืออ่า iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะครับก็ อัดแบบ โฟร์ เค นะครับอัดแบบ โฟร์ เค แล้วก็ สามสิบ เอฟ พี เอส เดี๋ยวลองมาดูฮะว่า ภาพจาก GoPro สิบ Black กับ นี่ GoPro สี่ Session จะเป็นยังไงมาเทียบกันเลยนะฮะว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับแล้วมัน มันมันคุ้มค่าที่จะเล่นอยู่ไหมเดี๋ยวลองมาดูนะครับ GoPro สี่ Session นะครับจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ ทับห้าสิบนะครับ ห้าสิบเฟรมตัว GoPro สิบ Black จะเป็น โฟร์ เค ทับห้าสิบนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับว่าความแตกต่างมันจะเป็นแบบไหนนะครับอ่ะผมจะถ่ายแบบมุมที่มันแบบว่าเหมือนเหมือนกันนะผมจะกดถ่ายพร้อมกันเลยนะ ดูน้ำไหลเลยกันนะ ดูตรงนี้นะฮะ ประมาณนี้ฮะ สำหรับ GoPro สี่ Session นี้นะครับ มันค่อนข้างจะใช้งานง่ายนะครับคือไม่ต้องตั้งอะไรสักอย่างเลยนะครับ ถ่ายคลิปเนี่ยไม่มีทางกระพริบแน่นอนนะครับเพราะว่า มันเลือกไว้ที่ ทับห้าสิบ เอฟ พี เอส นะครับ จะไม่มีการกระพริบในแสง แสงไฟนีออนนะครับ สำหรับการตั้งค่า GoPro สิบ Black นะครับ นี่ฮะ พอเข้ามาถึงหน้านี้เสร็จนะฮะให้เราปัดมันลงมาฮะ ปัดลงมาหน้านี้เสร็จปุ๊บ ปัดไปทางซ้ายนะครับจะเจอคำว่า Preference นะครับเข้าไปที่ Preference นะครับ นี่ฮะ ต่อจากนั้นเข้าไปที่ General นะครับ อันนี้สำคัญนะครับต้องตั้งตัวนี้ก่อนนะครับเพื่อป้องกันการกระพริบนะครับ เวลาเจอแสงนีออนนะครับมันจะกระพริบแน่นอนเลยนะฮะ สำหรับประเทศไทยเนี่ยจะใช้ไฟอยู่ที่นี่ฮะ ห้าสิบ เอช แซด นะครับหมายความว่าถ้าคุณไปตั้งหกสิบเนี่ย หกสิบ เอช แซด เนี่ยเวลาคุณถ่ายคลิปเนี่ยมันจะกระพริบนะครับเพราะฉะนั้นคุณเลือกมาที่ห้าสิบ เอช แซด นะครับ ตรงนี้พอตั้งตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เวลาคุณจะใช้งานนะครับ นี่ฮะ ผมเลือก นี่ฮะ โฟร์ เค นะครับห้าสิบ เลนส์ wide เข้าไปตั้งตรงนี้นะครับ ตั้งแบบผมนี่ผมก็ไปตั้งแบบคนอื่นมาเหมือนกันนะครับแต่ผมคิดว่าผมตั้งแบบเนี้ยแสงกับ สีพวกนี้มันดูเป็นธรรมชาติ ในระดับหนึ่งนะครับในความพอใจผมแต่ถ้าใครที่ชอบ ความเป็น อย่างอื่นนะครับแสงสีฟ้าหรือว่าแสงสีเหลืองเนี่ยคุณสามารถไปตั้งอีกแบบหนึ่งได้นะครับอ่ะ อันเอาง่ายๆก่อนนะครับเรื่องของ ตัวนี้ฮะ ผมตั้งมาที่ โฟร์ เค นะครับแล้วก็เลือกไปที่ห้าสิบนะครับ การที่ใช้ห้าสิบเนี่ยเวลาคุณใช้ระบบกันสั่นเนี่ยมันจะ มันจะไม่ได้ผลดีเท่ากับยี่สิบห้านะครับถ้าคุณปรับมาที่ยี่สิบห้าเนี่ยระบบกันสั่นจะทำงานค่อนข้างจะดีกว่านะครับแต่แต่แต่ผมชอบห้าสิบเพราะเวลาผมเลื่อนกล้องเร็วๆเนี่ย บางทีบางทีห้าสิบมันจะเก็บได้ทุกช็อตกว่านะครับ มันอยู่ที่คุณตั้งแล้วนะอันนี้ผมตั้งให้ดูนะครับผมเลือกมาที่ โฟร์ เค นะ โอเค ออกไปก่อน โอเค ออกไปก่อนนะฮะ ต่อไปก็เป็นเลนส์นะครับ ผมใช้เลนส์ wide นะครับ Hyper Smooth ผมใช้ High นะครับ คุณสามารถตั้งได้ ตั้งตามผมนี่แหละ คุณลองตั้งดูนะครับ ต่อไปอันที่สำคัญเดี๋ยวออกออกออกก่อน อันที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือตรงนี้ฮะ เราเรามาอีกช่องหนึ่งแล้วนะ เรามาช่องของ Pro Tune นะครับ Pro Tune เนี่ย Bitrate นะครับ Bitrate เนี่ยผมใช้ที่ High นะครับ Shutter นะครับ Shutter หนึ่งทับห้าสิบ ตัวนี้นะครับสำคัญเนี่ย White Balance เนี่ย คุณจะตั้ง auto นะฮะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนะไหนวะ auto ไปไหนวะ มันมี auto อยู่นะฮะ นี่ฮะนี่ฮะ auto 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 เนี่ย คุณจะตั้ง auto ก็ได้นะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะได้แสงสี สีฟ้าสีเนี่ย คุณไล่เอาเลย negative เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณลองไล่ดู คุณลองไล่ดูคุณชอบสีไหนนะครับ แต่ผมบอกว่าที่เขาใช้กันนะครับ เขาจะใช้ สี่พัน นะครับ จนถึง ห้าพันห้าร้อย นะครับ เนี่ย สี่พัน ถึง ห้าพันห้าร้อย นะครับ ใครจะเอากว่านั้นก็ได้นะครับ หกพันห้าร้อย เลยก็ได้นะครับ แต่ผมอ่ะจะใช้อยู่ ห้าพัน สี่พันห้าร้อย ห้าพัน ได้นะครับ มันแล้วแต่คนจะใช้นะครับ มันจะออกสีเหลืองๆหน่อย <laughs> มันจะออกสีอย่างเงี้ย เวลาถ่ายวิวอะไรมันจะได้สวยอยู่นะครับ ผมใช้ ห้าพัน ตัวนี้สำคัญครับ ไอ เอส โอ นี่ครับ min หนึ่งร้อย ไอ เอส โอ max แปดร้อย นะครับ ตั้งตามนี้นะครับ Color ตัวนี้เลือกได้สาม สามแบบคือ Natural แล้วก็ Flat แล้วก็ Vibrant Vibrant นะครับ ผมจะใช้ Vibrant นะ เอาที่คุณเลือกอ่ะ คุณไปลองดูก่อนนะครับ เสียงตัดลมอัตโนมัติ ผมก็จะเป็น auto นะครับ เห็นไหม wind นะเป็นเสียงลมเข้าเวลาคุณขี่รถอ่ะ เข้าไป อันอื่นผมก็ไม่ได้ตั้งละ ผมตั้งแค่นี้นะครับ ก็จะเป็นภาพเหมือนที่ท่านเห็นนี่แหละฮะ โอเค นี่ก็เป็นจุดที่ที่ที่จะทำให้คุณถ่ายทั้งภาพกลางคืน แล้วก็ตอนกลางวันได้นะครับ โดยไม่ต้องยุ่งยากละ คือคุณตั้งอย่างเงี้ย ตั้งแบบผมเนี่ย คุณสามารถถ่ายได้ทั้งกลางคืนแล้วก็กลางวัน ในส่วนที่การที่คุณจะชอบแบบไหนนั่นเป็นสิทธิ์ของคุณนะ คุณเข้าไปปรับตามที่ผมบอกได้เลยนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปที่รีวิวนะครับ GoPro สิบ Black กับ GoPro สี่ Session นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ลองเอาไปเปรียบเทียบการใช้งานดูนะครับ ถ้าคุณมี GoPro สี่ Session อยู่แล้วนะครับ คุณเอามันออกมาใช้นะครับ ข้อดีของ GoPro ทุกรุ่นนะครับ ระบบดูดเสียงของเขาอ่ะดีมากนะครับ ตัวเนี้ยจุดดูดเสียงของมันอ่ะก็ดีนะครับ ตัวนี้ก็แจ่มนะครับ เห็นไหมไมค์มันอ่ะ ไมค์มันอ่ะ คือจุดเด่นเขาเก็บเสียงได้ดีเลยครับ เวลาคุยกันอะไรอย่างเงี้ย เวลาขี่รถคุยกันอะ ถ้าคุณใช้มือถือในการถ่าย เวลาคุณขี่รถเนี่ย แทบจะไม่ออกมาเป็นคำพูดเลยนะ แต่ถ้าคุณใช้ GoPro เนี่ย คุณคุยกับกล้องเนี่ย มันมันเก็บเสียงมานะครับ ได้ดีเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับครีเอเตอร์ทุกท่านฮะ สวัสดีครับ